นักวิทยาศาสตร์ผู้เปี่ยมล้นด้วยความสามารถ Galileo Galilei ผู้ค้นพบกุญแจสำคัญในการปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลของเรา การพิสูจน์ผ่านกล้องโทรทรรศน์ทำให้เราเห็นว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ เปลี่ยนแปลงมุมมองเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่ ก้าวสำคัญในการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ กาลิเลโอเกิดที่เมืองปีซ่า เป็นลูกชายของนักดนตรี และก็เป็นพี่คนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหกคน ในตอนแรกเขาต้องการที่จะบวชเป็นพระ แต่ว่าพ่อของเขาต้องการให้เขาไปเรียนแพทย์ซะมากกว่า เขาจึงไปศึกษาด้านการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งปีซ่า แต่ถึงกระนั้นเขาก็มีความสนใจทางด้านคณิตศาสตร์แทน และก็ได้เป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่ปีซ่าด้วยอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีภายหลังก็ได้ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งปาดัว ในขณะที่เขาเป็นนักเรียนได้สังเกตเห็นว่าโคมไฟทองแดงขนาดใหญ่ในมหาวิหารแห่งปีซ่านั้นมีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมา และเขาก็ลองจับเวลาการสวิงด้วยการวัดจากการเต้นของหัวใจ เขาพบว่าโคมไฟนี้จะมีการเคลื่อนที่ไปกลับด้วยเวลาที่เท่าๆกัน เขาจึงพบว่าเราสามารถจะประยุกต์ใช้หลักการของลูกตุ้มหรือว่าโคมไฟนี้กับการวัดเวลาได้ เขาจึงได้ประดิษฐ์ลูกตุ้มขึ้นมา แล้วก็มีความยาวที่สามารถจะปรับค่าได้ให้สอดคล้องกับอัตราการเต้นของหัวใจมนุษย์ เขามีการศึกษาเรื่องของกลศาสตร์หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย โดยในอดีตนั้นเราเชื่อตามอริสโตเติลว่าวัตถุที่มีการเคลื่อนที่เกิดจากแรงภายนอกมากระทำมัน แต่แนวคิดนี้นั้นก็ไม่ได้ถูกท้าทาย เพราะถูกมองว่ามันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้โดยทั่วไป แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น และกาลิเลโอได้มองเห็นมันผ่านการทดลองต่างๆ วัดค่าและสังเกตการณ์ เขาพบว่าวัตถุสามารถที่จะเคลื่อนที่ต่อไป แม้จะไม่ได้มีแรงมากระทำกับมัน แนวคิดนี้เรียกว่ากฎของความเฉื่อยหรือ Law of Inertia ที่ไอแซคนิวตันได้มาอธิบายกฎข้อนี้อย่างละเอียดในภายหลัง ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า กาลิเลโอได้เกิดความสนใจในทัศนอุปกรณ์ชิ้นใหม่ เราเรียกมันว่ากล้องโทรทัศน์หรือ telescope เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถจะมองเห็นวัตถุไกลๆได้ละเอียดมากขึ้น เขาได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์นี้ผ่านการนำเลนส์นูนสองอันมาต่อกัน ทำให้มันมีกำลังขยายที่มากขึ้นกว่าในอดีต เขาได้ศึกษาพื้นผิวของดวงจันทร์ และพบว่าดวงจันทร์นั้นไม่ได้นวลเนียนเหมือนที่เรามองเห็น แต่เต็มไปด้วยหลุมบ่อและภูเขา มากไปกว่านั้นเขายังสังเกตเห็นว่าดาวศุกร์นั้นมีการเปลี่ยนเฟสหรือดีถี อันเนื่องมาจากระยะที่มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ หรือไกลจากดวงอาทิตย์ และอีกหนึ่งการค้นพบที่มีความสำคัญที่สุด คือการค้นพบดวงจันทร์ทั้งสี่ดวงของดาวพฤหัสบดี ได้แก่ ไอโอ ยูโรปา แกนีมีด และคาริสโต ในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบ รวมเรียกว่า Galilean Moon เพื่อให้เกียรติแก่กาลิเลโอ การค้นพบเหล่านี้เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ทำให้กาลิเลโอเชื่อว่าแท้จริงแล้วโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของเอกภพ ตัวอย่างการค้นพบดวงจันทร์ทั้งสี่ดวงของดาวพฤหัสบดี แสดงให้เราเห็นว่าดวงดาวดวงอื่นๆก็มีบริวารโคจรรอบๆมัน ฉะนั้นโลกที่เป็นดาวเคราะห์ก็ไม่น่าจะได้เป็นศูนย์กลางอีกต่อไป และแนวคิดนี้ก็ไปสนับสนุนไอเดีย Heliocentric ที่เสนอโดยนิโคลัส คอปเปอร์นิคัส ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม แนวคิดใหม่อันฉาวโฉ่นี้ได้มารบกวนจิตใจทางศาสนจักรอีกครั้ง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบหก กาลิเลโอได้ถูกนำไปไต่สวนที่ศาลพระ เนื่องจากงานเขียนที่สำคัญของเขาอย่าง Dialogo sopra i due Massimi Sistemi del Mondo หรือ Dialogue Concerning the Two Chief World System ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง โดยเป็นหนังสือที่เปรียบเทียบแนวคิดแบบ Copernican System ก็คือระบบ Heliocentric และมุมมองแบบ Ptolemaic System หรือ Geocentric สุดท้ายแล้วจากการไต่สวนกาลิเลโอถูกข้อหาที่มีความคิดนอกรีต และถูกลงโทษด้วยการกักบริเวณอยู่ในบ้านเท่านั้น ระหว่างเวลานั้นเขาได้มีการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่อีกครั้ง เขาพบว่าเมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่และยังรักษาความเร็วอยู่เท่าเดิม ไม่ถูกแรงภายนอกอย่างเช่นแรงเสียดทานหรือแรงอื่นๆมาเปลี่ยนแปลงความเร็วของมัน มันจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ เราเรียกหลักการนี้ว่า principle of inertia หรือหลักการของความเฉื่อย อีกการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็คือ วัตถุจะตกด้วยอัตราเร็วคงที่ในสูญญากาศ ไม่ว่าขนาดของมันและก็น้ำหนักจะแตกต่างกัน ซึ่งนี่ถือเป็นการปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับฟิสิกส์ และวางรากฐานให้กฎการเคลื่อนที่ทั้งสามข้อของนิวตัน หลักการในการเข้าใจกลศาสตร์ทั้งปวง
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ